แอนนาขอใส่ถุงกลับบ้าน
จิ้มน้ำพริกหน่อย
เจาะเลย
ดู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  คอยดู อืมความเยอะ
กินง่ายมากไข่ดาว
อืม
จากกรณีข่าวการเสียชีวิตของคุณอ๋อม อรรคพันธ์ นะมาตร์ค่ะถือได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงค่ะเพราะว่าคุณอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะถือได้ว่าเป็นพระเอกคู่บุญของวิกมากสีมีผลงานละครคุณภาพหลายเรื่องค่ะที่การันตีเรตติ้งให้กับช่องได้โดยคุณอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจด้วยวัยเพียงแค่สามสิบเก้าปีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาค่ะเรียกได้ว่าค่ะทำเอาหลายคนเสียดายเพราะก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆและไปได้ไกลอีกในวงการบันเทิงค่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนั่นก็คือเส้นทางความรักของคุณอ๋อม อรรคพันธ์และก็คุณดาเรีย เชฟรุกค่ะหญิงสาวชาวโปแลนด์ค่ะที่เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนและในสำหรับเส้นทางความรักของคุณอ๋อมและก็คุณดาเรียค่ะทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันมานานกว่าสี่ปีโดยทั้งคู่ค่ะรู้จักกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เจอกันที่เกาะเต่าค่ะที่ทางด้านคุณอ๋อม อรรคพันธ์ไปชอบไปดำน้ำซึ่งเมื่อทางด้านคุณอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะได้เจอกับคุณดาเรียครั้งแรกก็เข้าไปจีบเลยในทันทีหลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์แล้วก็คบหาดูใจกันมาแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่แต่ทั้งคู่เองค่ะก็ไม่ได้ปิดบังเพราะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันแบบเปิดเผยค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านเพื่อนนักแสดงรุ่นน้องอย่างคุณไต้ฝุ่น ตากเพชรค่ะได้ออกมาเผยความฝันของคุณอ๋อม อรรคพันธ์ที่ยังไม่มีโอกาสได้ทำให้เป็นจริงนั่นก็คือคุณอ๋อม อรรคพันธ์ค่ะวางแผนว่าจะขอคุณดาเรียแต่งงานและจะจัดงานแต่งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปีหน้าค่ะโดยงานแต่งค่ะทางด้านคุณอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้แผนไว้ค่ะว่าจะจัดสองที่ค่ะนั่นก็คือที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็ที่ประเทศโปแลนด์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสาวดาเรียค่ะแต่สุดท้ายค่ะคุณอ๋อม อรรคพันธ์ก็ได้มาจากไปเสียก่อนยังไม่ได้จัดงานแต่งงานซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้หลายคนที่ทราบค่ะรู้สึกเศร้าใจไปตามๆกันค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์